Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องฟิวสโมกเกมมิ่งกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมคุณครูหัวร้อนที่ดุที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้าเราเอ่อตอบผิดนะครับ คุณครูจะไล่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับโอเคงั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยเพื่อป้องกันครูไล่นะครับผมไปว้าวเปิดมานะครับ มีคำว่าครูหัวโล้นตะเหม่งนะครับตะเหม่งหัวโล้นมีคิ้วขมวดตาเถลือกมีมีฟันแปลกๆนะครับไป
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
โอเค อ่า เตรียมเรียนในห้องเรียนของฉันได้ โอเค จัดไป โอ้ย เฮ้ย อ๋อ นึกว่าบั๊ก เราไปดูกันว่าคุณครูจะมาสอนการบ้านนักเรียนยังไง
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
หกบวกแปดโอ้
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
my god เท่ากับสิบสอง โอเค เอ้า หกบวกแปด เท่ากับสิบสี่ เอาเริ่มมาก็ผิดเลย โอ้โห สวยละ เราผิดแล้วครับ หนึ่ง สิบสามนะฮะ โอเคนะครับ ถือว่าผิดครั้งแรกไม่เป็นไร ยังมีโอกาสนะครับ โอเค เอาใหม่เลย เอาใหม่
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
โอเค นี่ก็ครูหัวโล้น
Oh, hi.
มาแล้วก็เปิดมาก็สวัสดีโบกมือทักทาย
Welcome to my schoolhouse.
แล้วก็หน้าตาแดงยิ้มแฉ่งเชียวนะครับ ผมอาจจะไม่ทำร้ายผม โอเคไป วิ่ง อันนี้คือวิ่งนะครับ วิ่งเพิ่มความเร็วนะครับ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
ส
Answer the three questions correct.
ี่ ลบหนึ่ง
I can't believe it. You're in.
เก้า
You're doing fantastic.
สอง ถูกหมดครับ
You're doing fantastic.
โว้เป็นไงว้าว you sick แปลว่าคุณ ว้าว คุณเก่งมากนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ออกไป
You did great. Come here and get your prize.
อุ้ย เหรียญ
A shiny quarter.
เราก็เก็บเหรียญมานะครับ เราก็เข้าไปเอ่อสูตรคูณคิดเลขต่อ
Problem one.
หนึ่งลบศูนย์เท่ากับหนึ่ง
One. Great job.
ศูนย์
You're doing fantastic.
โอ้โอ้ย คุณครู
Problem three.
คุณครูก็เดี๋ยวนะ
Plus.
What the hell
Times.
Equals.
คุณครูก็ยังตอบไม่ได้อะขนาดเนี้ยคุณครูเขียนมาครูตอบได้ไหม ตอบไม่ได้ อ่ะ นักเรียนก็ตอบมาสิ ไม่ต้องเถียงครู เห็นไหมคุณครูยังตอบไม่ได้เลย สี่สิบสอง แล้วกัน ไป คุณได้ทำข้อนี้ผิดนะครับ คุณเตรียมตัวโดนตี โอ้โห ผมไม่ให้ครูตีหรอก โอเค โอเค ดูเหมือนจะมี โอ้ นี่ไงตรงหน้า ตัวนี้ห้ามวิ่งนะครับ เหมือนผมจะไปศึกษามันนี่ เอาหายเลย ตัวนี้มันเร็วกว่าแสงนะครับ คือมันเร็วมากครับ คือเรากระพริบตาคือหายเลยเห็นไหม อ่า นี่ห้องอะไร อ๋อ ไอห้องสเวต สเวต สเวตนะครับ ตัวไม้กวาด หลังจากนั้นเราก็ต้องหนีครูให้ได้นะครับ ผมว่าครูใหญ่จะไม่วิ่งมานะ อย่ามานะ เวลามาก็โผล่มาก็ชอบโนกระลิงเตเฮานะครับ โอ้ย โอ้โห โคตรเหล็ก ผมบอกเลย โนกระลิงเตเฮานะครับ มันชอบพูดอย่างนี้แหละ โอเค มาแล้ว โอ้โห ไม่ทันแน่เลย สวยแล้ว สวยแล้ว ห้องนี้ก็ยาวปาดเลย โอเค เสียงเริ่มเข้ามาใกล้แล้วครับท่านผู้ชม โอเค จังหวะนี้เอาไง กด หนึ่งลบสองลบหนึ่ง โอเค ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ อ่า สิบ โอเค ห้า อ่า ลบสองเท่ากับสามนะครับ โอเค ไป ถูก you can นะครับ คือคุณต้องทำกันบ้าน เก็บอันนี้มาด้วยนะครับ อันนี้ดีนะครับ เอาไว้แบบป้องกันในตัวกระโดดเชือกมันมากระโดด วิ่ง หวังว่าจะไม่โดนกโนลิงเกตเฮานะครับ ถ้าโดนนี่ ฮาเลย นะ
No running in the halls.
นั่นไง โอ้ย โดนโนกระลิงแกไรตะเฮาอ่ะ โอ้ สิบห้าวินาที กด กดทันไหม ทัน สวย โอเค สี่ลบเก้าเท่ากับลบห้า สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง โอเค สองบวกเท่ากับห้า โอ้หยอกหยอกหยอก เท่ากับหก อุ้ย สาธุละ อย่าโดนไอ้โนลิงเกตเฮานะครับ ไอ้คุณครูที่วิ่งที่เร็วที่สุดในห้องเรียนกระพริบตาก็หายไปเลย ไม่รู้เป็นไร ปึ๊บ โอเค โอเค เราทำกันบ้านเสร็จแล้ว โอ้โห โดนโนกระลิงเกตเฮานะครับ อย่า อย่า โอ้ย โดนไหม
Fifteen seconds.
โดน โอ
Detention for you.
้ ย
Your parents will hear about this one.
ไม่ทันแน่เลยงานนี้ แล้วคุณครูก็จะเร่งฝีเท้านะครับ ถ้าคุณครูไล่ตีเราไม่ทันนะครับ โอ้โห ห้องที่เก้าสิบเก้า สรุปโรงเรียนนี้มีกี่ห้องเนี่ย เปิดมา ว่ายังไงคุณครู โอเค ถือว่าเรายังมีโอกาสที่จะชนะเกมนี้ โอ้ย เราต้องรีบด่วน สองลบสองเท่ากับศูนย์ โอเค หกบวกศูนย์เท่ากับหก ติ้ง โอเค หนึ่งบวก โอเค เพราะว่าถ้าเราตอบผิดนะครับ คุณครูจะไล่ มานี่ครับ ซึ่ง โอเค ไปนะครับ ซึ่งแบบเราต้องประมาณแบบว่าเราต้องทำแบบนี้นะครับ โอเคนะ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ต่อไปปึ๊บ นี่ very good เอ่อ คุณนะครับ ทำการบ้านได้อย่างเก่ง เกลียดมากเลยโนกระเลงเกตาเฮานะครับ เนี่ย ห้องนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลย มีแต่แผ่นซีดี ไม่รู้มาทำอะไรนะครับ ได้เวลาซื้อ ซื้อกระป๋อง โอเค วิ่งมานะครับ ผมฉีดใส่เลยนะฮะ ผมไม่เกรงกลัว อะไร อะไร ตัดจริงๆอ่ะ
Oh, that makes me sad.
บอกแล้วอย่ามายุ่ง โอ้ย เกือบโดนครูใหญ่ไล่ เดี๋ยว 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 ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา โอ้ย ไม่ต้องมา
Let's play.
เลยไฟอะไรไม่อยากจะโดดเชือก ไปหลบ
Ready, go!
โอ้
Oops, you messed up.
โอ้
Let's try again.
โอ
You messed up.
้
One, two, three, four. Wow, that's great.
โอ
Let's play again.
้ โอ้ย โดน โอ้โห จะจบเกมอยู่แล้วเชียว ต้องกลับมาโดนไอ้สเวสสเวสมันตามเข้ามาที่ห้อง โอ้ไม่ โอ้ย
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
เกือบชนะได้แล้วครับท่านผู้ชม มาเอาใหม่ มาเอาใหม่ โอ้อยากรู้ว่าถ้าชนะจะเป็นยังไงมาเริ่มเกมวิ่งเลย
Oh, hi.
โอ้ทำไม่แพ้นะครับ มา
Now it's time for every good one.
ปุ๊บศูนย์ลบสาม เท่ากับลบสามติ้งลบสามหกติ้ง
You're doing fantastic.
ลบสามหกติ้ง
Good one.
โอเคมา เล่นเกมครูหัวโล้นที่เร็วที่สุดในโลกมา โอ้แพ้เลยเพราะไอ ตัวกระโดดเชือกตัวเดียว
You did great. Come here and get your prize.
ไปเราค่อยเก็บเหรียญทีหลัง
A shiny quarter.
ปึ๊บ
Problem one.
ศูนย์สี่หนึ่ง ติ้งศูนย์สามห้าติ้ง
You're doing fantastic.
โอ
You got it.
้
Problem three.
ศูนย์สอง โอ้ยผิดอีกแล้ว คือแบบครูให้การบ้านแบบนี้คือกะครูตาบอดหรือครูอะไรอ่ะ นะครับ ดีนะ โอเค อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง พยายามอย่าวิ่ง ว่าครูใหญ่เนี่ยจับจ้องที่จะเล่นเราครูใหญ่นะครับ วิ่งภายในวิบตาเดียว นะครับ โอเค ครูใหญ่ไม่มานะ สักพักเราวิ่งโผล่มา โอ้ โชคชะตา นำฟ้าลิขิตมา โอเค โอเค ถ้าเข้าห้องคือวิ่งได้ ปึ๊บ อ่า นั่นไง โอเค มาละ มัน มันมีนกหวีดอยู่ที่ตัวด้วยนะครับ ครูใหญ่นะครับ ส่วนครูสีเขียวนี่ไม่ใช่ครูใหญ่หรอกครับ ครูธรรมดานะฮะ โอเค วิ่ง โอเค เราถือว่าทันอยู่นะครับ โอ้ มาอีก แล้ว
I wanna play with someone.
เกลียดเล่นนะครับ ออกไปเลย ไอตัวโดดเชือกเดี๋ยวผมตัดจริงๆนะ ผมมีกรรไกร ตัดแล้วอย่ามาร้องไห้นะ โอเค สักพักโดนครูใหญ่เรียกนี่ซวยเลย ก็ผมไม่อยากเล่นอ่ะครู ไปไปไปเร็ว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 อย่าช้าชัก อย่าชักช้า ไม่ได้การแล้ว โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวครูใหญ่ก็ตามมาอีกโอ้โหงานนี้ วิ่งทัน ผมว่ายังไงก็ทันตามมาละ เสียงไกลแล้วโอเคห้าบวกห้าสิบปุ๊บโอเคแปดบวกห้าสิบสามโอเคถูกด้วยหนึ่งบวกเจ็ดแปดโอเคถูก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  ดีนะถูกผิดนี่สวยครูวิ่งเร็วกว่าเดิมอีก นะครับเพราะว่าครูจะไล่ หยุดวิ่งโอเคโอ้ย โอ้ยหยุดตามตามหลังเลย พอละวิ่งแค่นี้พอ ปึ๊บอ่ะ มาดิไอ้โล้น ไซตามะเหรอเป็นไซตามะเหรอมาดิเออเอาดีเจอขังเป็นไงไม่ต้องร้องไห้นะครู หืม ไอตัวนี้เหรอมันบอกว่าฉันต้องการของผมไม่ให้ฮะ เสียใจด้วยครับผมไม่ให้ ขั้นแรกครับเราต้องเอาให้เหลือเฟือนี่ ปึ๊บอ่าเราต้องใช้คุ้มกินใช้ปึ๊บอ่าเราก็ต้องหยิบเหรียญมานะครับป้องกันเอ่อครูใหญ่ครูยงครูใหญ่ นี่เราก็ต้องใช้กรรไกรเพื่อปกป้องเอ่อไอตัวที่โดดเชือกครับผมเกลียดมันมาก มาอีกแล้ว ไม่รู้จะโดดอะไรเยอะแยะโอ้โหวันวันนี้โดดแต่เชือกเลยหรือไง หกบวกห้าครูไม่ตีเหรอเล่นโดดเชือกอ่ะปึ๊บ เจ็ดปึ๊บอืมสวย มาชนะแน่นอน โอ้ยเพราะว่าถ้าเราแพ้นะครับคุณครูจะไล่ ใช่แล้วนะครับนี่คือกฎของโรงเรียนนี้นะฮะที่คุณครูจะไล่ โอเค คุยเสียงมาแล้ว ครูใหญ่ไปแล้ววิ่งเลย วิ่ง ปุ๊บกดโอเคเจ็ดบวกหกสิบสามสวยถูกลบห้าถูกไหมถูกลบสองถูกไหมถูกโอ้ยถูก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  ดีมาก ผมเรียนเก่งไหมครูทำไมครูยังไล่ตีผมอีก ผิดเป็นผิดหนึ่งครั้ง ถูกตั้งเยอะสรุปไล่ตีเรา โอเคตัวไม้กวาดยังไม่มานะครับเราเล่นนานก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวตัวไม้กวาดโผล่มา พอโผล่มาปุ๊บแล้วก็โผล่มา ครูมาเลยนะฮะเราโดนครูไล่ตี โอเคเสียงครูเริ่มค่อยๆหายโอ้มาอีกแล้ว โอ้ท้อท้อ
Let's play.
โอ้ย
Oh, that makes me sad.
นู่นไงห้องที่เราจะต้องเข้า
I wanna play with someone.
อย่านะพ่นนะพ่นจริงๆนะ
I wanna play with someone.
โอเค เล่มสุดท้าย ห้าบวกสาม แปดเจ็ดบวกสอง เก้า เอ่อสิบสาม ถ้าเราถูกแล้วเราต้องไปที่ไหนอะต้องไปโรงอาหารเหรอ ใช่ไหมอันนี้เราเล่นเกมครูหัวโล้นนะครับเราจะโดนไล่ หรือเปล่า เฮ้ยยัง อย่าอย่าโอ้ โอ้ยอย่าอย่าพาไปหาครู โอ้ยเสียงใกล้อีกโอ้โห โอ้โห โอ้ยดีแล้ว รอด
I wanna play with someone.
เข้าห้องก่อนเลย
Play. Let's play.
เฮ้ย
Ready, go.
โอ้ย โอ้ยทัน
Ooh, that makes me sad.
ทันทัน ถือว่ายังทันนะเกือบตายเราต้องไปที่โรงอาหารนะครับ โอ้ยครูเร็วขึ้นแล้ว ไม่ได้การรายงานนี้ โอ้ยหมุนภาพก็เร็วเหลือเกินโอ้ครูใหญ่ โอ้เนี่ยมันค้างมากเลยอ่ะ เราเล่นเกมเนี้ย ไปไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย โอเคเรายังมีเวลาชนะอย่าวิ่งคือ ครั้งเนี้ยอย่าวิ่งนะครับถ้าเรากดวิ่งนะเราจะโดนครูใหญ่วิ่ง ห้ามวิ่งบอกว่าห้ามวิ่งไงห้ามวิ่ง ห้ามวิ่งโอ้โหครับเราพยายามห้ามวิ่งนะครับ อ้าว อ้าว สวยละ เดี๋ยวนะประตูมันอยู่ไหนวะเนี่ย สวยละสวยละสวยละ อ้าวเราต้องไปจากหน้าก่อนแล้วค่อยมาหลังเหรอ โอ้ยไม่นะ โอ้โอ้ ถ้าไม่มีของก็ไปไม่ได้อีกโอ้ย งานนี้แหละ
No running in the hall.
เฮ้ย สวย สิบ ห้าวิสวย
Fifteen seconds. Detention for you.
โอเค
You should know better.
โอ้เราไม่น่าวิ่งเลย โอ้โอ้โอ้นั่นไงครู อุ้ยยังทันยังทันโอ้ไม่ทันละ โอ้ยโอ้ครูครูทะลุทะลุเอาติดบั๊กติดบั๊กโอ้ เอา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 โย โยโยโยวันนี้มาร้องแล้วไปหูชิ้นในหูชาก่อนที่ผมจะแรปผมก็กินโอวัลตินมา อยากให้ทุกคนได้จดได้จำว่าผมคือโจ๊กไอศครีมและไทยมันดาผมจะด่าครูไอ้หัวโล้น อุ้ยยอมตายดีไหมเนี่ย สรุปตัวนี้คือบั๊กเหรอ เฮ้ยมันคือบั๊กดูดิ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ไม่ตายนะถ้าเราขยับไปอ่ะ ก็ปกติดีนะโอ้ไม่น่าขยับเลยสรุปผมแพ้ มันไม่มีประตูให้ออก โอเคสำหรับใครชอบก็อย่าลืมติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์เอ้ย
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
ก็อย่าลืมประมาณนี้นะครับเกมนี้ก็พิมพ์ว่าเกมหัวโล้นก็เจอเลยนะครับ
Oh, hi.
โอเคมา ก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิวสโมกด้วยนะครับก็มาเดี๋ยวถ้าใครอยากดูต่อนะครับก็มาเลยผมจะทำให้มันผิดให้หมดนะครับมา
No, it's not.
ผิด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  มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผิดหมดปุ๊บ ปั๊บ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 อ่ามาผิดหมดแล้วนะครับผิดหมดแล้วนะครับ เอ่อคุณทำการบ้านของฉันผิดเพราะฉะนั้นคุณจะโดนไล่ โอ้โหตาย จบเกมแล้วฮะจบอย่างไว จบแบบไวๆไม่ต้องสงสัยกินมาม่าได้ที่ร้านค้าครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
กด ติดตามเพราะว่าครูไล่
That's me.
ประมาณนี้นะครับเพื่อ โอเคนะครับไปจบคลิปเพียงแค่นี้แหละโอ้โหแม่งโคตรยากไม่มีประตูทางออกเลยถ้าออกไปทางนู้นก็ไม่ได้นะครับครูก็ไล่ตีเร็วเกินครูไล่ ประมาณนี้แหละครับ